สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ชวนชมรถสวยๆ ทรงสปอร์ตหนึ่งคันนะครับ นี่นะครับ กับ PROTON PERSONA นะครับ หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดานะครับ เป็น CNG โรงงานนะครับ ปี สองพันสิบ ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ สำหรับใครที่ชอบหรือเคยมีประสบการณ์ในการใช้โปรตอนนะครับ คันนี้น่าสนใจครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายและเป็น CNG โรงงานนะครับ ด้วยความทนทานของรุ่นนี้ก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ PROTON PERSONA นะครับ หรือเข้าไปที่ Proton แฟนเพจก็ได้นะครับ ก็ถ้าเป็น Persona นี่ก็น่าจะติดหนึ่งในการโหวตนะครับว่าใช้รุ่นไหนดีที่สุด หรือรถอะไรดีที่สุดสำหรับโปรตอนนะครับ ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและเข้าใจสนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบ เป็น CNG โรงงานนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายนอกสวยริ้วรอยแทบจะไม่เจอครับ ภายในงามๆครับ กว้างขวางนั่งสบายประหยัดด้วยครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เป็น CNG นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่นะครับ ก็นำมาฝากครับ สวยจริงนะครับ ภายในงามๆนะครับ กว้างด้วยครับ ลองชมดูนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาด อยู่ที่ไหนไม่อยากเดินทางนะครับ ก็โทรเจรจาได้เลยครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ โทรเจรจาสอบถาม แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ ทุกที่นะครับ จัดส่งให้ได้เลยครับ ระบบไฟฟ้าภายในสวยสะอาด มีเครื่องเสียงมาให้หนึ่งชุดในชาร์จเล็กๆ ฟังเพราะๆสบายๆนะครับ นี่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นรถใหม่ๆ สภาพสวยๆ ก็ใครไม่มั่นใจก็อย่างที่แจ้งนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ในโปรตอนขับนะครับ ขอถ้าใครเล่นรถเป็นเช็ครถได้ขยันศึกษา ตัวนี้น่าสนใจครับ ถึงจะค่ายไม่คุ้นหูนะครับ แต่เรื่องของสมรรถนะ และการซ่อมบำรุงดูแลก็มีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับโปรตอนนะครับ ศึกษาข้อมูลได้ครับ ใครไม่มั่นใจนะครับ ผมก็เรียนรู้งูงูปลามานะครับสำหรับโปรตอน แต่ตัวเนี้ยชื่อโพสนาเนี่ยถือว่าทนทานและขึ้นชื่อในค่ายโปรตอนในเมืองไทยครับ ก็นำมาฝากนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารชุดโอนครบทุกอย่างนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสวยสภาพดีคัดมาฝากนำมาให้ชมนะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ รูปมีมาเยอะถ่ายมาเต็มครับ แต่ที่แน่นอนคือผมการันตีในการจัดส่ง การันตีสภาพนะครับ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เพราะรถโดยมากที่ผมคัดเนี่ยผมจะเล็งไปเลยอันดับแรกคือ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเพราะสิ่งเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยครับ มันแก้ไขไม่ได้และมันแก้ยากและมันปกปิดเก่งครับ ฉะนั้นใครที่ดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ผมช่วยเช็คช่วยดูนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ เอาเป็นว่าฝากไว้เลยครับ ส่วนเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเนี่ย ทำยังไงก็ซ่อมจบครับ มันไม่ยากไปกว่าพวกการชนหนักตัดต่อครับ ฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด 89,700 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกในทั่วประเทศนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ